ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกวังก้านเหลืองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าวิธีการที่จะได้กางเต็นท์อยู่ในจุดที่ดีที่สุด สวยที่สุดของน้ำตกวังก้านเหลืองต้องทำยังไง
ก่อนติดตามรับชมฝากนะกดไลค์ and Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Roilee Fishing Camp ครับวันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมากางเต็นท์อีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาที่ สวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลือง คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มของกลุ่มชมรมเกี่ยวกับเรื่องกางเต็นท์นะครับ ถ้าพูดถึงวังก้านเหลืองเนี่ย โอ้โหจะมีคำถามที่เพื่อนๆมาถามเยอะมากตามปกติเนี่ยเวลาเราโพสต์เรื่องกางเต็นท์ใช่ไหมครับมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับโอ้ยสวยมากสวยจังเลยตรงนู้นตรงนี้ข้อมูลก็จะเยอะกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นเอกชนแต่คราวนี้อันนี้มันเป็นของหลวงนะครับเป็นของอุทยาน ดังนั้นเนี่ยจึงมีคำถามต่างๆมากมายจากเพื่อนๆมีไฟไหมสัญญาณเป็นยังไงจอดรถตรงไหนวันนี้เดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามของน้ำตกวังก้านเหลืองครับผม ตอนนี้อยู่ที่จุดคัดกรองครับคำถามแรกที่เพื่อนๆถามก็คือที่นี่ระบบคัดกรองเป็นยังไงนะครับนั่นก็คือตรงนี้เลยผมมีตอนนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่ครับผมอันดับแรกก็จะมีการวัดอุณหภูมิครับแล้วก็จะมีการลงทะเบียนตรงนี้นะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตรนี้เรามาใบหนึ่งนะครับอันนี้ เห็นปะ
โอเค
บัตรนี้ใบหนึ่งครับบัตรนี้ มีเอาไว้ใช้สำหรับเข้าออกที่นี่ครับเข้าได้
ไม่เกิน2 ทุ่ม
ไม่เกิน2 ทุ่มครับผมเข้าได้ไม่เกิน2 ทุ่มครับผมแล้วก็งดใช้เสียง4 ทุ่มใช่ไหมครับพี่ครับผมส่วนเรื่องค่าบริการก็คือไม่มีครับแต่ว่าให้บำรุงนี่เอานี่อันนี้เลยตู้บริจาค
ใช่ค่ะ
ค่าสถานที่ลานกลางเต็นท์โอเค
ห้ามจุดไฟบนพื้น
ห้ามจุดไฟบนพื้นไป
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน
เอ้าตังอยู่ไหนวะ แล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนเมื่อสักครู่นี้ครับเพื่อนๆครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคราวนี้ อันนี้จะเป็นทางลงที่จะไปลานกลางเต็นท์ครับ รถเหรอรถเดี๋ยวผมดูก่อนนะ รถเก๋งมาได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเนินที่มันจะคูดใต้ท้องรถครับ แต่ว่ามันจะเป็นเนินลงแบบนี้ เพราะฉะนั้น รถเก๋งมาได้แต่ไม่รู้เนินข้างหน้าเดี๋ยวผมดูเนินข้างหน้าก่อน เฮ้ยเดินข้างหน้าเอาเรื่องเหมือนกัน เฮ้ยสบายสบาย รถเก๋งมาได้ครับ คือทางจริงๆแล้วตั้งแต่ขับมาเนี่ยนะลาดยางหมดเลยนะครับ ลาดยางหมดสบายๆก็จะมีตรงทางที่จะลงมาที่จุดกลางเต็นท์นี่แหละที่จะเป็นทางลาด ชันลงมา แต่มันไม่ได้ชันมากครับมันประมาณไม่เกิน45องศานั่นแหละ นิดเดียวครับลาดชันนิดเดียวโอ้โหคนเต็มเลยว่ะ ตอนนี้ผมจัดเต็นท์อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยจัดเต็นท์เสร็จกางเต็นท์เสร็จผมนี่ก่อนเลยโดดไปลงไปเล่นในน้ำก่อนเลยเดี๋ยวทำอะไรกินเดี๋ยวกินเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรีวิวสถานที่ว่าที่นี่อะไรอะไรเป็นยังไงปลั๊กไฟคือคำถามทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มที่เพื่อนๆอยากรู้ครับเดี๋ยววันนี้ผมเคลียร์เฉลยให้หมดเลยส่วน วิธีการจะทำยังไงให้ได้เต็นท์อยู่ในจุดนี้ตรงนี้ผมถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของน้ำตกวังก้านเหลืองนะเพื่อนๆลองดู ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆเต็นท์ผมเนี่ยจะเหมือนเอาโอเคว่าผมคิดว่ามันเป็นอยู่จุดที่ดีที่สุดในน้ำตกวังก้านเหลืองเพราะมันอยู่ตรงหน้าธารน้ำตกตรงนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการจะทำยังไงให้ได้เต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเฉลยท้ายคลิป <laughs> ดูกันให้จบจุกรูดูกันยาวๆไม่บอกด้วยว่าอยู่ในจุดไหนของคลิป <laughs> ให้ดูให้จบ <laughs> ครับผมเพราะว่าการมาที่นี่นะครับคือมันไม่ได้ว่าจะได้จุดนี้กันง่ายๆเพื่อนๆลองดูตรงนี้ มาเดี๋ยวผมพาดู ดูเด็ดูเด็ดูเด็ เห็นไหมครับ มีคนมากางเต็นท์เพียบเลย เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยนี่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  อันนี้คือ เต็นท์ผม เพื่อนๆดูข้างหน้า อ๋อ ทำไงทำไง <laughs> ดูให้จบไม่บอกด้วยนาทีไหน ไปนี้เรามาทำกับข้าวกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยผมขอกางเต็นท์เพิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอทำอะไรกินก่อน
หิว
มื้อใช่มื้อกลางวันวันนี้เอาอะไรง่ายๆครับเป็นอเมริกันเบอร์เกอร์ครับเป็น double cheese เดี๋ยววันนี้ทำ double cheese double เบอร์เกอร์เลยเริ่มแรก จากการทำแป้งเบอร์เกอร์ก่อนครับผม บางคนเขาทา บางคนเขาก็จะทาที่กระทะนะแต่ผมชอบทาตรงนี้มันเยอะดี อย่ามองว่ามันเละๆนะครับเพราะว่ามีดมันไม่คม
<laughs> เราจะใช้เป็นเนยหรือว่าเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ
ใช่เป็นมาการีนเป็นเนยเป็นอะไรใช้ไปเถอะ
<laughs>
กินง่ายๆ
จีต้องไฟแรงไหมป๊า
ไม่ต้องเนื้อที่ผมใช้วันนี้จะเป็นเนื้อนี่ครับเนื้อโคขุนนะครับเป็นเนื้อโคขุนบดครับผมยี่ห้อนี้ นี่จริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่ว่าแฟนผมมันชอบกินยี่ห้อนี้เพราะว่ามันเป็นเนื้อบดติดมันมาด้วยครับผม
มันอร่อยไง
มันอร่อยครับผมผมจะทำมันเป็น4ก้อนแบบนี้ครับ โดยที่ผมจะไม่หมักนะ คือผมจะไม่หมักแต่ผมจะเรียก กลิ่นเนื้อออกมาครับผมมีวิธีการ เดี๋ยวทำให้ดู กระทะครับใช้น้ำมันนิดเดียวนะครับคือให้มันแค่เคลือบๆเฉยๆครับจริงๆเพื่อนๆจะใช้น้ำมันก็ได้ใช้เป็นเนยก็ได้แต่ว่า ผมไม่ได้เอาเนยมามันมีแต่มาการีนมาครับก็ใช้เป็นน้ำมันเคลือบกระทะไว้ โอเค คราวนี้ ไม่ได้หมักครับเพราะว่าตัวเนื้อมันจะมีรสความหอมของตัวเนื้ออยู่แล้วนะครับแต่มันมีสูตรที่มันต้องหมักก็มีแต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นสูตรที่ไม่ต้องหมักครับวางไปเลยไม่ต้องซีเรียส โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ และเพื่อนๆเคยเห็นไหมเวลาทำเบอร์เกอร์อ่ะ บางทีจะต้องกด แต่อันนี้ไม่ต้องกดนะครับเบอร์เกอร์หมูว่าผมจะกด เพราะว่าหมูมันจะมีความนุ่มของมันอยู่แล้วในตัวแต่เนื้อมันอาจจะมีถ้าเราย่างแบบนี้มันอาจจะมีความนุ่มที่น้อยกว่าหมูเพราะฉะนั้นเราจะไม่กด เพราะการกดอะครับมันจะทำให้น้ำอะมันออกมาด้วย เพราะฉะนั้นก็คือทำแบบนี้เลย เราจะใช้เพียงแค่เกลือนะครับ โรยด้านบนเท่านั้นเอง
<laughs>
เกลือ
เกลียดท่ามาก
นี่เป็นออริกาโน่ อันนี้มันเป็นเนื้อล้วนครับ มันไม่จำเป็นจะต้องสุกทั้งหมดนะครับเบอร์เกอร์จริงๆเนี่ยอาจจะต้อง ถ้ามันเป็นหมูอ่ะก็คือสุกทั้งหมดได้แต่อันนี้มันเป็นเนื้อครับ
จะแบบแล
ผมจะทำแบบว่าข้างในครับให้มันเป็นแบบว่า
อะไรก็ได้เนาะ
ไม่สุกมาก แร ที่ผมบอกว่าไม่ให้เพื่อนๆกดนะครับที่ให้มันแบนอ่ะเพราะสาเหตุนี้คือในเนื้อครับมันจะมีน้ำอยู่ครับผมต้องการทำเบอร์เกอร์วันนี้ให้มันฉ่ำๆเพราะฉะนั้นการเอาไปกดนะครับมันจะทำให้น้ำของเนื้อมันออกมาเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอันนึง เห็นไหมครับถ้าเรากดเนี่ยมันจะทำให้น้ำของเนื้อมันออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเราย่างแบบนี้มันจะแห้งๆครับมันจะไม่ค่อยอร่อยหรืออาจเพื่อนๆชอบก็ไม่รู้นะแต่ของผมกับแฟนเนี่ยชอบแบบให้มันฉ่ำๆครับผม สามารถกลับไปกลับมาได้พอเรากลับมาอีกด้านหนึ่งเราก็เติมเกลืออีกด้านหนึ่งหน่อยครับไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวพอเกลือแล้วก็ออริกาโน่อีกด้านหนึ่ง
หก
เชื่อว่าทำเสร็จแล้วก็ต้องบอกอร่อยไว้ก่อนนะครับ
<laughs>
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยไว้ก่อน โอเคจากนี้รอ ส่วนผสมอื่นที่เราจะมาทาจริงๆอ่ะมันต้องมี วันนี้มีนี่ครับซอสมะเขือเทศนะครับ มายองเนสนะครับผมแล้วก็พริกไทย และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือมัสตาร์ดแต่ว่า
เราขาดไปแล้ว
เราขาดไปแล้วเพราะหาซื้อไม่ได้มาที่นี่เพื่อนๆต้องซื้อจากที่บ้านมาเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีมัสตาร์ดขายครับผมเกือบสุดท้ายครับนั่นก็คือการเอาชีสวางไว้ที่ตัวเบอร์เกอร์ครับ
<laughs>
วันนี้ชีสที่เราใช้เป็นเชดดาร์ชีส ชีสมันจะมี2แบบครับเพื่อนๆครับชีสแบบยืดกับชีสแบบเยิ้มตัวนี้เป็นเชดดาร์ชีสครับ ยืด
เยิ้ม
เยิ้มเยิ้มพูดผิด โปะเข้าไปเลย โปะเข้าไปเลย โหหมูเนื้อชิ้นเล็กมากว่ะ
<laughs> รับบ้านชิ้นเล็กไปหน่อย
โอเค
โปะไปเลยค่ะโปะไปที่ชิ้นหมูไปเลย
โปะไปเลยครับ แล้วคราวนี้
ถ้ามีฝาปิดก็จะดีมากเลย
ใช่ถ้ามีฝานะไม่มีก็นี่เลยกระทะยืมก่อน
สารพัดประโยชน์
สุดยอด โหชีสจังอร่อยเลย ชิ้นแรกครับ เดี๋ยวดิ
โอ้ยเสียดาย
เรากินได้ หอม
จัดผักแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ใช่ครับ มะเขือเทศของทิพย์นะยังไม่กินมะเขือเทศ
โอเค2 ชิ้นพอ
ชั้นที่หนึ่งครับ
โอ้
ชั้นที่สอง จริงๆแล้วคือ มายองเนสครับ แล้วก็มะเขือเทศ ต้องราดที่ตัวขนมปังข้างล่างก่อนครับแต่ไม่เป็นไร ทำกินกันเองราดแม่งบนนี้แหละ เสร็จแล้วร้อยครับผม American double cheeseburger
ว้า
ไม่มีอะไรหมุนแล้วใช้มือหมุนเอา
ชีสเยอะๆ <laughs>
การกินแฮมเบอร์เกอร์ครับต้องกินแบบอย่าห่วงสกปรกอย่าหัวเปื้อน
เดี๋ยวผมไม่สวย
ใช่
แล้วต้องกินยังไง
คือมันเยิ้มเนี่ยดู โอ้โหอย่างเยิ้มนะครับเพื่อนแล้วก็น้ำในเนื้อเอาไว้นะ อร่อยมากอร่อยจริงๆเพื่อนเพื่อนดูสีเนื้อข้างใน คือผมทำแบบแรไว้อะแบบมันไม่ต้อง คือ มันไม่ได้สุกมากอะ คือสุกกำลังดีแล้วแบบว่าการที่ไม่เอาไปบีบ ตัวเนื้อครับมันทำให้ มันมีความฉ่ำของเนื้ออยู่อะ ทีเด็ดเลยเดี๋ยวผมกินอิ่มแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปรีวิวสถานที่ที่นี่ว่าไปดูความสวยงามเดี๋ยวไปพร้อมๆกันครับผม
ซื้อไหมครับผม
อร่อยจริงนะ อร่อย โอเคตอนนี้อันนี้จะเป็นลานที่จอดรถครับเพื่อนๆที่จอดรถ แล้วก็ตรงที่กลางเนี่ย ตรงที่กลางก็จะอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่ประมาณ
9 โมง
ตอนนี้ 9 โมงแล้วปัญหาอย่างแรกที่เจอนะครับก็คือเรื่องที่กลางเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันหยุดวันเสาร์คนเยอะมากครับผมแล้วคราวนี้ก็คือจะมีเพื่อนๆที่เขามากางอะไรดูดิเต็มไปหมดเลย
เสาร์
ไม่รู้จะมีช่องว่างให้เราได้ลงหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวลองไปดูครับส่วนใหญ่ที่เขามาคนที่มาใหม่เนี่ยก็จะไปคุยตามเต็นท์เลยครับว่า
ขอต่อนะ
อยู่ต่อไหมอยู่ต่อไหมถ้าเต็นท์ไหนที่เขาจะกลับบ้านเงี้ย เขาก็จะจองกันไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมไปเดินดูก่อนว่ามีตรงไหนว่างบ้าง ได้ที่แล้วครับแล้วได้ที่ดีด้วยเพื่อนๆดูบริเวณนี้ ตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำไหลพอดีแล้วก็ มีพี่ๆเขากำลังจะออกวันนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมต่อพี่เขาเลยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่คราวนี้เวลาวิธีการก็คือมาถึงนะครับแล้วก็ต้องมานั่งแบบผมอย่างเงี้ย ก็รอพี่เขาที่กางเต็นท์อยู่ก่อนนะครับเก็บแล้วก็นั่งเล่นชิวๆสบายๆอย่างเงี้ยครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ก็มากางรอเลยครับผมแล้วก็ถึงเวลาพี่เขาเก็บเสร็จแล้วเราก็ไปกางครับผม
ใช่ค่ะ
นั่งกินเลยสบายๆเย็นๆสบายๆชิวๆเดี๋ยวโชว์นิดนึง ครับผมเผื่อสปอนเซอร์เขาจะใจดีเข้า
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้แก้วของอะไรคะแก้วของอะไร
เป็นแก้วของแมทฟอครับ เก็บความเย็นดีมากนั่นดูเลยขนาดไม่ ได้จ้างนะเนี่ยดูนี่ดูดิครับนี่ขนาดไม่ได้จ้างเนี่ยเฮ้ยแต่มันเก็บความเย็นดีจริงๆวันนั้นผมกินเบียร์อยู่ที่ห้องครับอุณหภูมิห้องนะอุณหภูมิห้องเลยนะ เบียร์3 ขวด นั่งกินคนเดียวอยู่3 ชั่วโมงน้ำแข็งแก้วเดียวที่ผมใส่อ่ะเหลือนะครับ ไม่หมดนะ
ใช่ค่ะเป็นสแตนเลส
อ๋อ
food grade นะคะไม่เป็นสนิม
เฉียบสปอนเซอร์เข้าแล้ว
เข้าได้แล้วนะคะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเดินชมบริเวณภายในสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองครับแต่ว่าจะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งการเปิด GPS มาที่นี่นะครับเปิด GPS เนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดว่าน้ำตกวังก้านเหลืองเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเอาที่ผมลงมาให้ตรงนี้เลยนะครับสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับโอเค เดี๋ยวนี้ผมถ่ายมุมกว้างให้ดูก่อนนะครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเส้นที่รถยนต์ลงมาจากถนนหลักนะครับ มันจะเป็นทางลาดชันพอสมควรเพราะฉะนั้นรถโหลดเตี้ยเนี่ยผมว่ามาไม่น่าจะได้นะครับแต่ว่าถ้ารถเก๋งรถอะไรเนี่ยมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องอาบน้ำกัน บริเวณห้องน้ำเนี่ยก็จะไกลกับจุดที่เรากางเต็นท์พอสมควรนะครับห้องน้ำเขาบอกก่อนว่าไม่ค่อยสะอาดจากที่ผมดูในรีวิวมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับห้องน้ำห้องอาบน้ำที่ผมเห็นตอนนี้มี4ห้องนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคราวนี้แสงแดดเอาห้องนี้ดีกว่า ห้องอาบน้ำครับ คือมันเป็นห้องอาบน้ำธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าความสะอาดถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วแหละน้ำใสปิ๊งเลยเนี่ย ครับไม่มีขยะไม่มีอะไรในห้องน้ำครับ มีที่แขวนผ้าให้อันหนึ่งครับ แล้วก็มีขันนะครับแล้วก็เป็นอ่างน้ำแค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบริเวณห้องน้ำ นี่คือเวลาประมาณบ่าย 3นะครับมีคนมาใช้บริการเยอะมากแล้วนะครับ ห้องที่2อย่างนี้ดิ ห้องนี้ไม่มีขันแต่เป็นสายยางให้อาบสายยางอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันต่อจากก๊อกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่าเอ๊ะมันจะสะอาดไหมคนเยอะต่อจากก๊อกแบบนี้สบายหรือเพื่อนๆมาที่นี่ก็เตรียมสายยางมาเองเลยก็ได้นะจ๊ะ ผมแนะนำเตรียมสายยางมาเองดีกว่าถ้ากังวลเรื่องแบบไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ห้องนี้ไม่มีสายยางครับผมอ่ะและนี่คือห้องอาบน้ำนะครับ ข้างบนเป็นอะไร ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำชายก่อน ห้องน้ำหญิงก็คงผมคงไม่ต้องเข้าไปเนาะแค่ห้องน้ำชายก็พอละ ห้องน้ำมี3ห้องครับ ความสะอาดก็สะอาดอยู่นะ แต่เป็นส้วมซึมครับห้องอื่นเป็นไง เป็นห้องน้ำเป็นส้วมซึมครับผม อันนี้คือเวลาบ่าย 3:30นะครับคือคนมาใช้บริการเยอะมากแล้วสะอาดในระดับนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ มีแอลกอฮอล์ล้างมือให้แล้วก็ อีกจุดหนึ่งตรงนี้จะเป็นจุดบริการ ล้างจาน
แต่ว่าต้องบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเอาเศษอาหารไปทิ้งให้มันดีๆนะ
ใช่
เพราะว่าอย่างบางทีจะมีแบบเศษอาหารเหลืออยู่
นี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการล้างจานที่ถูกต้องเวลาเรามาเที่ยวตามอุทยานหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเพื่อไม่ให้มันลำบากลำบนเจ้าหน้าที่ครับเพื่อนๆควรจะเทเศษอาหารนะครับใส่ถุงขยะก่อนที่จะเอามาล้างแบบนี้ไม่งั้นมันก็จะกองอุดตันท่อระบายน้ำแบบนี้แล้วคราวนี้คนอื่นก็จะมาล้างยาก เช่นอย่างน้องจิ๊บก็เรื่องขยะในจานนี้ทำไง
ก็คือทิ้งตรงนี้เลยไม่ใช่
ก็ทิ้งตรงนี้เลย
ก็ทิ้งใส่ถุงขยะก่อนแล้วก็เอาจานขึ้นมาล้างสิ
นะโอเคครับ เพิ่มเติมครับเพื่อนๆห้องน้ำเนี่ยนอกจาก2จุดนี้ครับยังมีตรงทางขึ้นเนี่ยนะครับ ขึ้นไปข้างบน ก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็มีห้องสุขาอีก2ห้องข้างบนสะอาดมากครับผมข้างล่างก็สะอาดแหละแต่ข้างบนมันสะอาดมากกว่า อันนี้มาจากห้องน้ำนะครับ บริเวณลานจอดรถและถัดลานจอดรถไปก็จะเป็นลานกางเต็นท์คราวนี้อีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆถามครับว่าเอาน้องหมามาได้ไหมเอามาได้ครับผมถามเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณลานจอดรถลานจอดรถกว้างมากบอกเลย จอดได้สบาย
กว้างจริงๆทุกคน
ใช่แล้วก็คือบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยทางลงไปตรงนี้ก็กางได้แต่ว่าน้ำมันจะเป็นน้ำนิ่งๆหน่อย ไฮไลท์จริงๆก็คือที่เต็นท์ผมแหละตรงนั้นนะมันจะเป็นน้ำทานน้ำต่างระดับมานะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคนมาใช้บริการที่นี่เยอะมากผมบอกว่าเยอะมากโคตรเยอะเยอะที่สุดเยอะที่สุดในโลก
เลยอ่ะ
<laughs> ดูดิ โอ้ยเขาปิ้งอะไรไม่รู้หอมดิ <laughs> ครับผมก็คือที่นี่พูดถึงเรื่องปิ้งที่นี่ทำกับข้าวได้ครับแต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่าอย่าก่อไฟที่พื้นนะครับ เพราะว่าสาเหตุอะไรไม่รู้แหละนะจะกลัวเรื่องไฟไหม้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าก่อไฟที่พื้นนะครับ อีกหนึ่งคำถามครับที่เพื่อนๆถามว่ามา จอดรถนอนได้ไหม rooftop เต็นท์นี่จอดได้นะครับนี่มันจะมีจุดตรงนี้เพราะจริงๆเป็นจุดที่จอดรถเนี่ยก็จอดได้หมดแหละ นะครับแล้วก็ พวก rooftop เต็นท์ก็ตรงนี้เลยที่ผมแนะนำ เนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละ เห็นปะ แต่เน้นมาไวๆหน่อยครับวันธรรมดาก็อาจจะคนน้อยครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นรถสีขาวกระบะสีขาวจอดตรงนั้นไหมครับ แล้วถัดเข้าไปเต็นท์หนึ่งข้างล่างมันก็เป็นน้ำละ บริเวณต่อปลั๊กไฟนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาจะมีให้แบบนี้ ครับผม สมมุติว่าผมตีว่า200 เมตรลานกางเต็นท์มีความกว้างประมาณ200 เมตรโดยประมาณนะนี่คือผมแค่สมมุตินะก็จะมีจุดต่อไฟให้ประมาณ4จุดครับ เกินว่ะ ประมาณ10จุดโดยประมาณครับผมโดยประมาณนะเพราะว่าผมไม่สามารถเดินไปได้ครับเพื่อนๆเพราะเพื่อนๆดูดิเต็นท์เนี่ยเต็มไปหมดเลย พี่ๆเขากางเต็นท์กันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเตรียมมาสักประมาณ10 เมตร10 เมตรขึ้นเลย มากกว่า10 เมตรเท่าไหร่ได้ยิ่งดีแต่ประเด็นก็คือเวลามีเพื่อนๆเขามาต่อเขาเนี่ยเขามากางเต็นท์กันแบบนี้ครับ มากางเต็นท์กันแบบนี้เขาก็จะต่อพ่วงต่อเต็นท์เต็นท์ต่อเต็นท์เต็นท์ต่อเต็นท์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องไฟครับในวันเสาร์วันศุกร์เสาร์เนี่ยก็คือเขาต่อพ่วงล่ามกันมาอยู่แล้วครับผมและนี่คือจุดที่ผมอยู่ครับเพื่อนๆดูว่าผมโชคดีขนาดไหนผมถือว่าผมโชคดีมากเลยผมได้ตรงเนี้ย เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะเป็นน้ำนิ่งๆ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำนิ่งๆที่อื่นเขาจะเป็นน้ำนิ่งๆแบบเนี้ยแล้วก็ยาวไปเลยนะแต่เพื่อนๆดูตรงผมอยู่นะ นี่ครับตรงที่ผมอยู่เนี่ย เป็นลำธารแบบนี้โอ้โห
เอาจริงคือตรงเนี้ยสวย
แล้วก็สวยเนาะ สนุกเปล่า การมาแคมป์จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไฟแบบเนี้ยมันดู เขาเรียกว่าอะไรอะ
คลาสสิกกว่า
มันดูคลาสสิกกว่าครับมันอาจจะยุ่งยากไม่ได้เสียบปลั๊กปุ๊บติดปั๊บสบายสว่างเลยอย่างนั้นก็ง่ายสะดวกแบบนี้อาจจะดูยุ่งยากนะครับแต่ว่าไฟ LED ไฟ LED ก็ไม่สามารถที่ใช้ได้แสงแบบนี้มันเหมือนมีชีวิตนั่นเองนะครับ โอ้นอนสบายมากเลยครับเพื่อนๆเมื่อคืนอากาศเย็นมากเลยแล้วก็เอาพัดลมมานะแต่ไม่ได้เปิดพัดลมเลยยุงก็ไม่มี แบบ ไม่มียุง ไม่ค่อยมีแมงวัน แล้วก็ไม่ร้อน โอ้โหสบายมากแบบว่าผมชอบที่นี่มากแต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าวันเมื่อวานมันอากาศหนาวหรือเปล่านะวันนี้ก็หนาว มันหนาวได้ไงมันร้อนมาตั้งหลายวันแล้ววันนี้วันที่20เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะจิ๊บ
วันนี้วันที่
ฮะ
6 กุมภา
เมื่อวานเนี่ยนะ
เมื่อวานที่ 5
เมื่อวานวันที่5 กุมภาครับวันนี้วันที่6 กุมภา อากาศมันเย็นเนาะช่วงเอาอยู่ๆมันก็เย็นมันก็เลยสบายเลยอะ แล้วก็เพื่อนๆได้ยินเสียงที่ผมได้ยินตรงนี้ไหม นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลย มันแบบ น้ำตกมันดังมากนะแต่เชื่อบอกว่า มันเป็นเสียงที่แบบไม่ได้รบกวนการนอนเลยอะมันก็แบบ มันเพลินมันฟินมากมันแบบนอนฟังเสียงน้ำตกอะ หลับสบาย โอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวผมออกไปดูให้ดูคือตอนนี้ผมนอนอยู่หน้าน้ำตกแล้วเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวออกไปทำกับข้าวกินเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว อะไรเนี่ยคุณจะพูดอะไรบ้าหรือเปล่า น้ำตก
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน ดังๆสนุกมาก
และอย่างที่บอกครับเพื่อนๆครับว่าการที่จะมาน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับให้เพื่อนๆเปิด GPS มาที่สวนรุกชาติน้ำตกวังก้านเหลืองครับผมแล้วก็มาจอดรถแล้วก็มาอย่างที่ผมบอกเลยนะครับส่วนเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ จะตอบให้ทุกคอมเมนต์แหละครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนที่ตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายได้ไหมครัว
อย่าลืมกด subscribe นะคะ
<laughs> ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ